Test สวัสดีค่ะ มาหรือยัง วันนี้มาเร็วนะคะ 6:15 น.วันนี้มาติวม.3 ติวเข้าม.4 นะ เพราะวันเป็นป.6 ติวเข้าม.1 เดี๋ยวจะสลับกันไปเนาะ มาหรือยังคะ มา ติวสู้โควิดไปเลยลูก วันนี้นะคะก็จะยากหน่อยไหมก็ไม่เชิงว่ายากมากนะ ก็จะเป็นอารมณ์เดี๋ยววันนี้จะติวในเรื่องของหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตแล้วก็พืชนะ ก็ในเรื่องนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรยากเท่าไหร่ก็แต่มันก็จะยากๆอยู่นิดๆเนี่ยนั่นแหละ <laughs> คราวนี้ พร้อมหรือยังมีเสียงอะไรเกิดขึ้นที่บ้าน นักเรียนจ๋าม.3 ที่เข้าม.4 วิทยาศาสตร์ครูเขียนถูกอยู่เนาะ มาได้แล้วลูกมาติวกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะคะ ไปเลยนะ สิ่งที่จะเรียนในเรื่องของเซลล์ที่ต้องพูดถึงก็คือพวกเรื่องเซลล์นั่นแหละโครงสร้างหน้าที่ของเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์ความแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงการลำเลียงของพืชการแพร่การออสโมซิสของพืชการสังเคราะห์แสงเนาะการสืบพันธุ์ของพืชแล้วก็เทคโนโลยีชีวภาพที่กับพืชอันนี้คือสิ่งที่จะต้องรู้ในเรื่องของ หน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตแล้วก็ชีวิตพืชอันนี้คือสิ่งต้องรู้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเซลล์กันก่อนนิดๆหน่อยๆเนาะเอาแบบ เพราะว่าเราเรียนมาแล้วอ่ะก็ขอแบบเร็วๆเลยแล้วกันเซลล์ก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตที่จริงมันมีสิ่งที่เล็กกว่าเซลล์แต่ว่าเซลล์เนี่ยมันเป็นหน่วยก็คือมันสามารถที่จะทำหน้าที่ด้วยตัวของมันเองได้นะแต่ถ้าจะเป็นตัวที่เล็กกว่าเซลล์เนี่ยตัวนั้นก็จะทำหน้าที่ไม่ได้นั่นเองนักเรียน ก็จะมีอยู่2ส่วนนะที่จะระบุว่าเป็นเซลล์ได้คือ1ส่วนที่ห่อหุ้ม ส่วนที่ห่อหุ้มกับ2ส่วนที่อยู่ในเซลล์เนี่ยเราจะเรียกส่วนที่อยู่ในเซลล์ทั้งหมดว่าโปรโตพลาซึมโอเคนะคะซึ่งโปรโตพลาซึมที่อยู่ข้างใน มันก็จะมีอยู่2ส่วนคือ1ส่วนที่เป็นไซโตพลาซึมแล้วก็ส่วนที่เป็นนิวเคลียสคือด้านในของเซลล์อะยกเว้นนิวเคลียสนะเราเรียกว่าไซโตพลาซึมหมดเลยไซโตพลาซึมมันก็จะมีทั้งของเหลวซึ่งของเหลวตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าไซโทซอล ซึ่งมันนางเป็นของเหลว อาจจะเป็นพวกน้ำพวกอะไรอะไรแบบนี้นะส่วนออร์แกเนลก็จะมีเป็นแบบว่า ออร์แกเนลต่างๆที่อยู่ในเซลล์อย่างเช่นไมโทคอนเดรียอะไรอย่างเงี้ยไลโซโซมไรโบโซมอะไรอย่างเงี้ย ที่อยู่ในนั้นอันนี้เราเรียกว่าออร์แกเนลโอเคนะคะ ส่วนอีกฝั่งด้านหนึ่งคือส่วนที่ห่อหุ้มเนาะการห่อหุ้มมันก็จะมี2อย่างที่ห่อหุ้ม1คือผนังเซลล์ทำให้เซลล์แบบแข็งแรงคือแข็ง ทำให้เซลล์มันแข็งแรง นะส่วนใหญ่จะเจอในของพวกพืช แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเยื่อหุ้มเซลล์เยื่อหุ้มเซลล์ต้องเจอทุกสิ่งมีชีวิตโอเคไหมคะจะต้องมีเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเซลล์สิ่งที่เซลล์จะต้องมีคือ1เลยลูก เยื่อหุ้มเซลล์นิวเคลียสซึ่งบรรจุพวก DNA เอาไว้นะ แบบนี้นะคะบางนิดหนึ่งอย่างนี้โอเคนะนี่คือเรื่องเซลล์ทบทวนนะ คราวนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์เซลล์พืชเนี่ยมี cell wall คือผนังเซลล์ทำให้เซลล์แข็งแรงอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เซลล์พืชยังพบคลอโรพลาสต์ซึ่งภายในบรรจุคลอโรฟิลล์ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือโฟโตซินเทซิสสองตัวนี้คือต้องรู้เพราะเป็นสิ่งที่แตกต่างส่วนเซลล์สัตว์มันจะไม่พบผนังเซลล์แล้วก็ไม่พบคลอโรพลาสต์โอเคไหมลูกนะสิ่งที่นางจะพบคืออะไรลูกสิ่งที่นางจะพบก็คือไลโซโซมนะลูกนะ สิ่งที่มันต่างๆกันนะเดี๋ยวเขียนลงไปนิดนึงอันนี้ไม่ได้เพิ่มแล้วก็อีกอันนึงคือเซนทริโอ นะ <laughs> รู้สึกว่าเดี๋ยวนะลูกสีแบบว่ามันค่อนข้างที่จะไปทางเดียวกันเดี๋ยวขอเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน เซนทริโอนะ ไลโซโซมทำหน้าที่กำจัดเซลล์ที่ตายแล้วโอเคไหมลูกส่วนเซนทริโอก็ช่วยในการแบ่งเซลล์นะอันนี้คือสิ่งที่เซลล์สัตว์มีแต่ว่าเซลล์พืชจะไม่มีคือ2ตัวนี้นะ2ตัวนี้ อันนี้คือสิ่งที่สัตว์มีคือผนังเซลล์แล้วก็คลอโรพลาสต์โอเคไหมลูกนะ ไปต่อนะจ๊ะคราวนี้มาดูในข้อที่1คำถามเขาว่าส่วนประกอบใดของเซลล์ที่พบทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ อะไรลูกนิวเคลียสใช่ไงคือทุกเซลล์ต้องมีนิวเคลียสปะเพราะฉะนั้นน่าจะตอบข้อนี้แหละผนังเซลล์เจอเฉพาะในเซลล์พืชนะคลอโรฟิลล์คลอโรพลาสต์เจอเฉพาะในเซลล์พืชเหมือนกันโอเคไหมลูกประมาณนี้ข้อสอบประมาณนี้ประเด็นที่จะต้องรู้ในม.1 ก็คือส่วนที่มันแตกต่างนั่นแหละสำคัญนะโอเคนะคะ ชัดเจนเนาะเดี๋ยวครูกำลังเข้ามาดูสวัสดีคุณครูศรีสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ <laughs> ก็พยายามมองอยู่ ก็ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงมองนะ คราวนี้มาดูข้อที่2นักเรียนจ้ะ เขาบอกว่าเขานำชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะมาศึกษาภายใต้ กล้องจุลทรรศน์ แล้วก็พบว่ามีส่วนประกอบเยอะแยะมากมายตามนี้นะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดู ก็จะมีหนึ่งเลยมีผนังเซลล์มีเยื่อหุ้มเซลล์ไซโทพลาซึมคลอโรพลาสต์แล้วก็นิวเคลียสควรเป็นเซลล์ใด นักเรียนวงตรงนี้นะลูกนะวงตรงคลอโรพลาสต์ เห็นไหมลูกวงตรงผนังเซลล์วงสิลูกน่าจะเป็นเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์ลูก เซลล์พืชนะเพราะว่ามีคลอโรพลาสต์นั่นเองแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอะไรคือเซลล์พืช ไฮดราไม่ใช่ลูกอะมีบาไม่ใช่เยื่อบุข้างแก้มไม่ได้ลูกสาหร่ายหางกระรอกตอบข้อ4โอเคไหมคะ มันก็จะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะก็จะ สนุกสนานนั่นเอง ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้ามาชมนะคะ โดยเฉพาะน้องม.3 ที่จะติวเข้าม.4 เนาะช่วงนี้ก็เตรียมพร้อมมาแล้วกัน คราวนี้มาดูเรื่องข้อนี้ลูกเขาถามว่าข้อใดเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงแล้วก็เซลล์ของต้นมะม่วงซึ่งตรงนี้เราต้องมีความรู้ที่เกี่ยวกับเนื้อเยื่อลำเลียงก่อนเดี๋ยวครูพูดเรื่องเนื้อเยื่อลำเลียงก่อนนะเนื้อเยื่อลำเลียงของพืชมี2อย่างคือไซเลมกับโฟเอม จำง่ายๆเลยนะจ๊ะ ไซเลมเนี่ยลำเลียงน้ำจำง่ายตรงไหนคะครู <laughs> นั่นใจเย็นๆลูกส่วนโฟเอมลำเลียงอาหาร โอเคไหมลูกเราจำโฟเอมออ่างก็ลำเลียงอาหารเห็นไหมลูกโฟเอมอาหารโฟเอมอาหารโฟเอมอาหารเห็นไหมลูกเราจำแค่ตัวเดียวโฟเอมอาหารก็คือจบเลยนะคะแค่นั้นนะคะในการลำเลียงส่วนไซเลมเลียงน้ำรวมไปถึงอะไรอีกที่อยู่กับน้ำก็คือแร่ธาตุใช่ไหมลูกเวลาพืชมันดูดน้ำอ่ะมันก็จะเอาแร่ธาตุที่อยู่ในดินขึ้นมาด้วยโอเคไหม ก็จะเพราะฉะนั้นไซเลมมันก็เลยดูดทั้งน้ำแล้วก็พวกแร่ธาตุที่อยู่ ในดินนะจ๊ะคราวนี้นักเรียนจ๊ะมาดูที่ลำต้นสิ ดูลำต้นนะลำต้น ลักษณะของท่อลำเลียงหนูดูสังเกตหนูคิดภาพตามก็ได้ลำต้นของหญ้ากับลำต้นของมะม่วง ใบเลี้ยงคู่เนี่ยเป็นมะม่วง ก็คือต้องใหญ่ๆเนาะส่วนใบเลี้ยงเดี่ยวก็จะเป็นพวกหญ้านะลูก มัดท่อลำเลียงนะทั้งไซเลมกับโฟเอมเห็นมันจะอยู่เป็นกลมๆอย่างเงี้ยแต่เรียงแบบเป็นยังไงลูกแบบกระจัดกระจายคือกระจายกันเลยเห็นไหมเรียงแบบไม่เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะเรียงแล้วแต่จะอยู่ไปอ่ะโอเคไหมคะแต่ว่ามันจะมีโฟเอมกับไซเลมอยู่โอเคนะคะส่วนอีกอันนึงลูก โฟเอมลำเลียงอะไรลูกโฟเอมอาหารเห็นไหมลูกอาหารเพราะฉะนั้นไซเลมก็ต้องลำเลียงน้ำกับแร่ธาตุ ส่วนของใบเลี้ยงคู่นะลูกนะสังเกตเห็นโฟเอมอยู่ด้านนอกตรงนี้ส่วนด้านในจะเป็นอะไรลูกเป็นไซเลมแล้วเรียงกันอย่างเป็นระเบียบเป็นวงเป็นระเบียบเลย นะเรียงกันเป็นวงเลยเห็นไหมลูก โอเคนะคะจบนะคะด้านในก็คือเป็นไซเลมด้านนอกก็คือเป็นโฟเอมลำเลียงอาหาร นะคะ ตามนั้นนะอันนี้คือด้านนอกนะโฟเอมอยู่ด้านนอก ส่วนไซเลมไซสระไออยู่ด้านในเห็นไหมลูกไซเลมในโฟเอมนอกโฟเอมอาหารนะคะอันนี้คือลำต้นนะลำต้นสรุปนะลำต้นถ้าเป็นต้นหญ้าเนื้อท่อลำเลียงมันก็จะแบบว่ากระจายกันไม่รู้เรื่องรู้ราวกระจัดกระจายแต่ถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่มันจะเรียงเป็นวงรอบพิษนะคะโดยข้างนอกจะเป็น โฟเอมส่วนด้านในจะเป็นไซเลมนะตามนั้นนะคะ คราวนี้มาดูท่อลำเลียงอีกอันนึงก็คือรากลูก ดูรากนะ คราวนี้เป็นรากแล้วนะลูก เมื่อกี้ลำต้นนะ ก็จะต่างกันนะลูกนะ ถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่ให้นึกถึง รากของอะไรลูก รากของมะม่วง ส่วนใบเลี้ยงเดี่ยวก็ให้นึกถึงรากของอะไร รากของหญ้า หญ้าที่มันเป็นอย่างนี้รากของมะม่วงเราจะเห็นว่าไซเลมจะเรียงเป็นแฉกอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นแฉก เขาเรียกว่าเป็นแฉก ระหว่างแฉกจะเป็นอะไรลูก ตรงนี้โฟเอมโอเคไหมลูกไซเลมจะเรียงกันเป็นแฉกนะซึ่งแฉกในที่นี้นะจะเป็น 3-5 แฉกแล้วแต่พืชโอเคไหมลูกอย่างรูปเนี่ย4แฉกเห็นไหมคะส่วนตรงกลางก็จะเป็นโฟเอมคราวนี้ส่วนใบเลี้ยงเดี่ยวล่ะคะเป็นยังไงใบเลี้ยงเดี่ยวก็ ไซเลมเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ไซเลมเนี่ยอยู่ด้านในเรียงกันเป็นวงอยู่ด้านในแต่ข้างนอกก็คืออะไรลูกตรงนี้ก็คือโฟเอมโฟเอมอยู่ด้านนอกไซเลมอยู่ด้านในเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่า มันแสดงกันเป็นวง แล้วก็ระหว่างวงนะก็จะเป็นโฟเอม อันนี้เป็นวงเรียงเป็นวง โอเคนะคะทบทวนนิดนึงนะลูก ถ้าเป็นลำต้นใบเลี้ยงเดี่ยวกระจาย ถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่ เรียงกันเป็นวงรอบผิดด้านในก็คือไซเลมด้านนอกก็คือโฟเอม คราวนี้ถ้าเป็นรากมันจะตัดกันนิดนึงเห็นไหมลูก ถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่มันจะเป็นแฉก 3-5 แฉกก็คือไซเลมเรียงกันเป็นแฉกนะระหว่างไซเลมก็จะเป็นโฟเอมส่วนใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วลูกใบเลี้ยงเดี่ยวก็ไซเลมเรียงกันเป็นวงรอบผิดส่วนตรงระหว่างไซเลมก็จะเป็นโฟเอมอยู่ระหว่างไซเลมโอเคไหมลูกอ่ะตามนั้นนะคะทีนี้เรามาดูข้อนี้กัน นักเรียนดูนะข้อถามว่าข้อใดเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงและเซลล์ของต้นมะม่วงซึ่งมะม่วงเป็นใบเลี้ยง <coughs> ใบเลี้ยงคู่แน่นอนเพราะสอนไปเมื่อกี้โอเคไหมคะ แล้วก็มาดูสิลูกหนูนักเรียนดูอันนี้น่าจะเป็นระเบียบอยู่นะ